WhitzGlobalEntertainment ผุดโปรเจกต์สุดว้าวฝันให้ไกลไปให้สุด เพื่อเป็นศิลปินในสังกัดกับรายการสุดยิ่งใหญ่แห่งปี The 52 ARENA ในรูปแบบ Content Performing at Show on Stage เพื่อเฟ้นหาศิลปินหน้าใหม่ 52 คน รายการที่จะพาทุกคนร่วมเชียร์ร่วมลุ้นไปกับผู้เข้าแข่งขัน ที่ผ่านเข้ารอบในรูปแบบ Non-Stop Music ปล่อยผลงานในทุกสัปดาห์ ตลอดทั้งปี 2026 จำนวน 52 เพลง 52 สัปดาห์ รวมทั้งหมด 52 EP ติดตามรับชมได้ทางช่องวัน 31 The 52 ARENA รายการค้นหาศิลปิน ใครที่มีของมีความสามารถมีพรสวรรค์ และความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้ากับการปฏิวัติสุดท้าทาย 156 คนกับ 1 เวทีสนามประลอง งานนี้ไม่มีใครยอมใคร มีเพียง 52 คนเท่านั้นที่จะได้เป็นศิลปินตัวจริง โดยภายในงานแถลงข่าวครั้งนี้พบกับท่านคณะกรรมการตัดสินนำทีมโดยคุณแมนเกรียงศักดิ์เกรียงไกรนิยม CEO Projext52 รวมด้วยศิลปินคุณภาพร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินอีกด้วยละค่ะ
ก็เนื่องจากที่ปี 2024 นะครับ ที่เราทำ Projext52 Non-Stop Music ซึ่งพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านก็คงทราบดีแล้วนะครับ ก็ได้รับความตอบรับอย่างดีนะครับในปี 2024 นะครับหนังสือเป็นครั้งแรก ทีนี้เรากำลังจะทำครั้งที่ 2 ครับ ของ Projext52 ในปี 2026 เราก็เลยทำเป็นรายการ Casting รายการ Audition ในครั้งนี้ชื่อว่า The 52 ARENA เป็นรายการที่จะค้นหานะครับศิลปินที่มีความสามารถและมีตัวตนเป็นของตัวเอง 52 ท่านนะครับเข้าไปสู่รายการในปี 2026 ครับผมครับ แน่นอนแตกต่างอย่างแรกเลยที่แตกต่างชัดเจนก็คือในปีแรกเนี่ยเราเป็นลักษณะเหมือนการใช้การทาบทามนะครับศิลปินเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของเราในวงการกันมาร่วมในโปรเจกต์แต่ปีนี้เราจะเป็นการ casting นะครับเราจะเป็นการคัดเลือกคัดสรรนะครับคนที่มีความพร้อมที่สุดนะครับอันนี้คือสิ่งแรกที่แตกต่างครับผมแล้วก็ส่วน ที่แตกต่างในส่วนที่ 2 ก็คือว่าในเรื่องของ pattern ของการออกในปี 2026 เนี่ยครับก็อาจจะมีความ grouping ที่มีความหลากหลายมากขึ้นกว่าปีแรกครับผมครับมากกว่า 1,000 แอปพลิเคชันนะครับที่ส่งเข้ามาแล้วก็เราเลือกทั้งหมดเนี่ยที่ส่งเข้ามาเนี่ยให้เหลือ 156 คนที่เราประกาศวันนี้ เพื่อเข้าไปอยู่ในรายการ The 52 ARENA ครับถูกต้องครับผมมองหน้ากรรมการเลย 156 คน <laughs> การจับ grouping ในการแข่งขันเนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนที่กรรมการเป็นผู้จัดให้นะครับ แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ที่ผมได้พูดบนเวทีก็คือจะมีการวัดใจ มีการวัดใจให้เลือกกันเองด้วย ให้เลือกให้ผู้แข่งขันมีการเลือกกลุ่มกันเองด้วยครับผมในรายการใช่ เนื่องจากว่าเราต้องการศิลปินทั้งหมด 52 ท่านที่จะไปในปี 2026 นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยใช้ระบบ ranking เหมือนฟุตบอลลีกนะครับผมก็คือใครอยู่ในลำดับที่1ถึง52 รอดไปปี 2026 ด้วยกัน ใครต่ำกว่า 52 ถือว่าตกชั้นไม่ได้ไปด้วยกันครับ ไม่ใช่ครับ ในรายการเนี่ยทั้งหมดในการคัด จาก 156 ท่านให้เหลือ 52 ท่านเนี่ยเราจะทำกันแค่ 3 mission แปลว่าเวลาการคัดออกเนี่ยก็จะคัดออกเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ เลยครับ
คือต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นซีซั่น ซี
แรก
ซั่นแรกที่เราจัดแบบนี้ขึ้นมา เพราะครั้งที่แล้วก็คือผ่านไปแล้วในการที่เขาทาบทามกันแต่ครั้งเนี้ยเป็นการแข่งขันกันจริง
อืม
ๆ เพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนก็ต้องจัดเต็ม ทุกคนมีเสน่ห์มีการร้องเพลงหรือว่าการเต้นหรืออะไรก็ตาม แต่ละคนก็คือนำเสนอออกมาอย่างเต็มที่เลยค่ะ แก้มเชื่อว่ากรรมการทุกท่านแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนเนี่ย
อืม
พร้อมที่จะ support แล้วก็พร้อมที่จะแบบว่า คอยขัดเกลาคอยส่งคำแนะนำให้เขาได้แน่นอน
อืม
คือจริงๆอะได้เห็นผู้เข้าแข่งขันไปหลายท่านแล้ว แล้วก็อยากจะบอกว่า
อืม
คือ คนดูเครียดหรือเปล่าไม่รู้แต่บอกว่ากรรมการเครียดแล้วนะ <laughs> คือตอนแรกคือพี่แมนบอกว่ามีโปรเจกต์นี้ว่ะก็แบบพี่แมนเอาจริงเหรออะไรอย่างงี้ก็แล้วพอมันเกิดขึ้นจริงๆอะค่ะหว่ารู้สึกว่าแบบ
<laughs> อืมอืม
คือน้องๆรุ่นใหม่ๆอะความสามารถคือมันครบเครื่องมากๆ ไม่ว่าจะร้องจะเต้นหรือเล่นดนตรี
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่เด็กรุ่นใหม่ๆ มีศักยภาพสูงมาก แต่ก็ในใจก็แบบ เหมือนเราแอบต้องเป็นคนร้ายนิดนึง <laughs> ใช่ไหมเราอยู่ในสถานการณ์
ต้องเอาเก่งที่สุด
ไม่เรา
ใช่
ไม่ใช่ไม่เก่งก็เก่งกันหมดแต่ต้องเอาเก่งที่สุด
ก็คัดกันตามจริง
แต่ความจริงเป็นคนใจดีนะคะ ในรายการอาจจะใจร้ายนิดหน่อยเคยแก้ตัว
อืม
ไว้
แก้ไว้
เลยเหรอ เลยเหรอคะไม่ไม่
นิดนึงแต่ว่าก็แต่ใจจริง
อืม
ๆ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนค่ะใช่ค่ะ
คนครับ
ฝากถึงน้องๆผมก็เรียกว่ารายการนี้เหมือนพี่แมนก็ตั้งใจมากเนาะพี่แมนก็อยากผลักดันให้น้องๆที่มีเรียกว่าคุณภาพหรือมีความเป็น
อืม
artist ครับเข้าสู่ตลาดให้ได้เยอะที่สุดเหมือนเป็นสะพานแบบอันใหญ่มากๆเลยกับให้กับน้องๆก็เลยอยากให้น้องๆทุกคนนะครับตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับรายการนี้เพราะว่าทุกคนเต็มที่มากจริงๆครับผมเห็นการเตรียมตัวกันอะไรกันหรือแบบพวกที่พวกเราคุยกันเนี่ยเราแบบเต็มที่มากจากที่พี่แมนคัดมาพันกว่าคน
อืม ครับ อืม อืม
ใช่ครับผมแบบคือแบบเราเต็มที่มากจริงๆครับผมอยากให้ทุกคนแบบตั้งใจครับผมแล้วก็โชคดีกับในรายการครับ
ใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
ใช่ครับให้เต็มที่ที่สุดครับผมแล้วเราจะได้แบบเติบโตไปด้วยกัน
ครับ
ครับคือจริงๆแล้วครับอย่างตอนนี้เนี่ยอย่างผู้สมัครในรายการนี้เข้ามาคือมีความหลากหลายมากครับผมแบบมีความวาไรตี้สูงมากทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแสดงแล้วก็
อืม
เหมือนหลายเกณฑ์อายุด้วยเหมือนกันแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราดูปัจจัยหลักที่สุดเลยอ่ะคือเราดูเรื่องของจิตวิญญาณความเป็นศิลปินครับผมดูว่าคนไหนที่แบบมีความเป็น
อืม อืม
star มีแววมีความ shine ในแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างขึ้นมาครับผมอันนั้นน่าจะเป็นหัวใจหลักที่สุดที่พวกเราครับถามหา
ครับ อืม
ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือมันไม่ได้เป็นแค่ร้องแค่เต้นแล้วมันเป็นใช่องค์ประกอบมันเยอะมากๆจริงๆใช่ครับผมเราพยายามจะหาคนที่เขาแบบพุ่งขึ้นมาพร้อมเป็นศิลปินให้กับทุกคนได้จริงๆ
ไม่ใช่แค่ความสามารถอย่างเดียวและองค์ประกอบ ครับ ก็ มันก็จะเป็นโปรเจกต์ Non-Stop Music เหมือนปี 2024 นะครับ น้องๆ 52 คนที่เข้า ผ่าน mission ที่ 3 ได้แล้วยืนอยู่ใน ranking 52 คนเนี่ยก็จะถูกเอาไปทำเป็น solo artist ครับศิลปินเดี่ยว ทุกคน 1 คน 1 สัปดาห์ 1 คน 1 สัปดาห์ ตั้งแต่สัปดาห์แรกของมกราถึงสัปดาห์สุดท้ายของธันวาครับ ก็เป็นทั้งหมด 52 สัปดาห์โดย
อืม
52 คนที่จะยืนใน mission สุดท้ายได้ครับ
งั้นแสดงว่าหนึ่งคนจะมีหนึ่งซิงเกิลเหรอ
ถูกต้องใช่ครับผมครับ
ใช่ครับ
หรือว่าน้องๆบางท่านอย่างที่บอกส่งใบสมัครเข้ามาเนี่ยโชว์ความสามารถแล้วก็สามารถมีความสามารถในการแต่งเพลงเองมาด้วย อันนี้เราก็ยินดีที่จะพัฒนาไปร่วมไปกับน้องๆนะครับ
เป็นเกียรติมากค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูแบบตัวเล็กมากๆ เมื่ออยู่ในรายการนี้ แต่ว่าจะทำเต็มที่ที่สุดค่ะ ก็จะเอาประสบการณ์ที่ตัวเองแบบสั่งสมมา ให้ความรู้กับน้องๆได้มากที่สุดค่ะ แล้วเราก็จะมาค้นหาความเป็น star แล้วก็ความเป็นศิลปินจริงๆ เพราะว่าจริงๆในสมัยนี้หนูรู้สึกว่าความมีเสน่ห์ในการเป็นศิลปินมันค่อนข้างสำคัญมากๆค่ะ ใครที่จะสามารถยืนแล้วโดดเด่นที่สุดในวงการก็จะเป็นคนนั้นค่ะ
ฝากรายการ The 52 ARENA นะครับไว้กับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับทุกท่านด้วยครับ ช่วยติดตามเชียร์ให้กำลังใจน้องๆผู้แข่งขันนะครับ รับชมได้ที่ทางทีวีช่องวัน 31 นะครับ วันที่ 21 ตุลาเป็นวันแรกนะครับ ทุกวันอังคาร 4 ทุ่มครึ่งครับผมครับ